สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะมือนี้แอดก็ได้มาพบแม่อิ๊ดฝันแม่นเนาะค่ะพี่น้องเพื่อหาแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะ ไปรับชมรับฟังจากแม่อิดเลยค่ะว่าแม่อิดจะได้แนวทางฝากพี่น้องตัวไหนเนาะค่ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะ
ค่ะแม่
เป็นจังไดเนาะแม่คือว่าแม่หมานโศกหมานหลายงวดแม่
โอ้ยส่งมันมาตลอดจ้าฝันดีฝันแม่นจ้า
ค่ะ โอ้จังหวัดติดละแม่
ค่ะ
ถือโอ้ยมันสามงวดสี่งวดแล้วบ่ลูก
โอ้สี่งวดเนาะแม่เนาะโอ้
จ้าบ่ได้กลับยากเลยเลขแม่น่ะถือตรงๆจ้า
บ้าน
แปดสามก็บ่ได้กลับจ้าก็ซื้อแปดสามแปดสี่แปดห้าดังแม่ก็บ่ซื้อ
จ้า
อืม
ถึงสี่หมื่น
อื
ค่ะ
ม
เลิศฝันเอา
ค่ะฟันเอาเนาะแม่เนาะ
พระนักเรียนเพิ่นก็บอกว่าถือดอก
ค่ะ
เสียความปากเสียซาเสียซ้ายฝันเอาดีกว่า
แม่เพิ่นเว้าม่วนเนาะค่ะ พี่น้องคะแม่เพิ่นเว้าม่วนนะคะ
จ้า บ่ม่วนฝันแม่นจ้า เพราะว่าคนบุญมาเฮ็ด
ค่ะ
อืม
บุญตลอดจ้า
จ้าอ๋อ
ค่ะ
วันที่สิบห้า
งวดที่แล้วนี่แม่แม่ถือตัวใดคะงวดที่แล้ว
หกสามจ้า
หกสามสามหกเนาะ
จ้าถึงหกสาม
แม่ฝันวางไหนคะงวดที่แล้วนี่
อัน มันเป็นเลขรถเนาะค่ะฟันบ่ได้ขี่รถเจ้าของ
อ๋อ
เลขรถแม่ห้าสามสามหกห้าสามกระถึก
ค่ะ หาสามกระถืออีก
ห้าสามสามหกรถแม่ ทะเบียนรถแม่จ้า
อ๋อค่ะ
ถึกจ้า ทะเบียนรถเจ้าของ
ค่ะ
บ้านเลขที่บ้านเลขที่ก็สี่ห้า
อืมค่ะแม่แล้วงวดนี้เด้อค่ะแม่ฟันแล้วบ่ค่ะ
จ้า งวดนี้สิฟันอั่นสิฟันวันที่สิบห้าเพราะว่าวันที่สิบห้าสิถวายกุดน้ำเบิน
โอ
จ้า
วันที่สิบหก้สิบเจ็ดเลขออก
ค่ะ
ค่ะ
เลขบอกวันที่สิบหกบ่แม่นบ่
ค่ะ
ออกที่สิบเจ็ดเนาะ
ออกสิบเจ็ด
ออกสิบเจ็ด
นาน
สิบเจ็ดอืมฟันได้สี่งวดติดเนาะแม่เนาะ
จ้าแม่
จ้า
อืมแม่นคักเนาะ
วันที่สิบห้าจังสิฝันอีก
ค่ะ
พร้อมกับถวายกุดพวกหนูมาเด้อล่ะ
จ้า จ้าจ้า
ค่ะ
ถวายกุดอันพูนอยู่รองหวยหลวงบนอยู่ป่าป่าโคโคดงดงพุ่นน่ะ
ค่ะแม่
มาบ่ถือกับมาโทรมาหาแม่โลดแม่สิพาไป
อืม
จ้า
เอาบุญน้ำกัน
ค่ะ
ได้ได้โศกได้หมานกับทางวัดอยู่บ่แม่
ไปวัดแล้วมันจังได้โศกเนาะไปวัดมากก็มานอนฝันตัว
โอ้ บ่ค่ะแม่
คนบ่ไปวัดบ่เฮ็ดบุญเฮ็ดศีลบ่ฝันได้ลูก
ทำบุญ จ้า
อืมค่ะ
ก็เบิ่งแต่แม่อ้วนเนี่ยแม่เฮ็ดบุญหลายแม่เลยอ้วนมากินข้าววัด
อิ่มบุญ
มากินแต่ข้าววัดแม่เลยอ้วน
ค่ะ
ค่ะ
บ้านก็กินนอนหลับฝันดีก็ฝันได้เลข
ค่ะ
งวดนี้ก็ได้แน่ล่ะหั้งบ่ได้บอกดอกวันที่สิบห้าจังสิบอกมันถวายกุดนำกัน
ค่ะ
ถ้าบอกวันที่สิบห้าบ่แม่
แม่ก็
จ้าถ้าบอกวันที่สิบห้าจ้า
ค่ะ
ปอนมาจากหน้อยแน่ก็ได้ดอกค่ะแม่
บ่บ่หมอดูหมอดูสิบ่มาหาแม่วันที่สิบห้า
ไป
ไปคือเก่าล่ะค่ะ แม่มื้อนี้ก็อยากตอดๆแน่ฝาก FC เนาะ
แบบฝากฝาก FC หน่อยหนึ่งอ่ะแม่
นิ ดๆอืมค่ะแม่
บ่เอา
จ้า
ปล่อย
ซะบ่
อันปล่อยให้ FC ก็เจ้าฟังแล้วก็จะสิว่าโอ้ไปหาแม่อีกแน่สิว่า
ไปให้จักหน้อยนะคะ อืม ไปหาแม่อีก
สามหนึ่ง
เด้แม่
แน่
ค่ะสาม
ฮะ
สาม
สาม
หนึ่ง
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 สามหนึ่งอ่ะแม่
ออกแน่นอน
ค่ะ
แม่มั่นใจเป็นล่างข้างบนค่ะ
โอ้ยมันสิตับแตก
วันนี้ตามแต่
ซื้อบนซื้อล่างนำตัวเนาะ
เนาะแม่
คือสิจักรวยแท้เนาะบ่แม่นอัน
แม่นะครับ
เปิดฝาเหล้าเด้บนบวกเหล้าบ่
สามหนึ่ง
บนบวกล่างหนึ่งสามสามหนึ่งละลูก
ค่ะ
วันที่สิบห้าถ้าอยากแม่นๆคักๆก็มาใหม่ถวายกุฏิ
เพื่อสามตัวตรงสามตัวแตก
ค่ะ
ใช่มาใหม่เลย
เนาะแม่เนาะ แต่มื้อนี้แม่ก็แยบมาให้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิเอารถเกตรถแมคโครมาจอดเรียง
คือ
เต็มวัดคนก็สิมาเต็มวัด
ค่ะ
พระองค์นั้นเพิ่นบวชแต่น้อยๆที่
ค่ะ
ค่ะ
ที่ที่ถวายกุฏิเพิ่นน่ะ
ค่ะ
เพิ่นสิรถคันใดระวังโลดงวดก่อนมันก็ซี้ใส่รถไถหลานพี่อ้ายเพิ่น
ค่ะ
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 68ถูกบ่คะ68
โอ้
ถูกบ่ค่ะ
อืม
ตรงๆแล้วค่ะแม่
คือตรงตรง
ค่ะตรงๆค่ะ
หกแปด
ค่ะ
เบิ่งแต่กุฏิเพิ่นเสร็จไวค่ะ
อืม
ถวายหินเหินไปรอบวัดไป เดินวัดเพิ่นนี่อลังการ
โอ้ แสดงว่าวัดนี้นะเพิ่นให้โชคให้มานั่นให้บ้านให้เมืองเนาะแม่เนาะ
ค่ะ แม่ก็เป็นคนตกแต่งแม่ก็ไปถูกเลขปึ๊บแม่ก็ไปซื้อดอกไม้ลอยป่าอั่นมาปลูกให้เพิ่นในวัดสวยเลิศ
ค่ะ
วันที่สิบห้าเด้อค่ะอย่า
อืม
ค่ะค่ะไปอยู่ค่ะ
ลืม
ลูกสิไปอยู่แม่สิพากันไปหมดนี่ล่ะค่ะ
ไปเด้อ จ้าหั่นล่ะข้างบ้านแม่ล่ะ
ค่ะ
ไปกินข้าวนำแม่ก็ได้ แม่หน้าหลาย
ค่ะ ค่ะ ลูกก็อยากไปกินหมัดนะแม่นี่ละแม่สิอ้วนอยู่
ให้ ให้หนาหน้าดีอย่าไปกินอันหลายเขาว่ามันอ้วนคือแม่
สิได้ไปกินข้าววัดเดี๋ยวเชื่อสิได้อ้วน
เอาติ๊บข้าวไปนำเอาถุงไปพร้อมสิห่อให้
ค่ะ
โอ้สามหนึ่งเนาะเลิศเนาะ
ค่ะสามหนึ่งตัวเดียวเลยเนาะแม่เนาะ
สามสามหนึ่งลูก
จ้า
สามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
ขอถามหน่อยแม่ที่ไปที่มาสามหนึ่งนี่
ฝันแล้ว
ฝันแม่นบ่ค่ะ แม่ฝันวางใดบอกฟังแหน่
ฝัน ก็ฝันว่าอันสิเฮ็ดสิสร้างนี่ล่ะสิอันเอาเงินมาซอยเพิ่นอันแปดร้อยสามสิบเอ็ดบาท
โอ้
อืม
อ๋อนั่น
แปดร้อย
แปดสาม
เห็นว่า
แปด
หนึ่ง
จังไดก็
สามหนึ่ง
เอ้า
ได้แล้ว
เขียนสาม
คือบอกสามตัวละบาทนี่
ได้แล้วแม่ ได้แล้ววันนี้แปดสามหนึ่งเขียนไว้พร้อม
นี่ละบันเนี่ย
ก็สิบ่อันก็สิอันก็สิให้สามหนึ่งน่ะงวดก่อนน่ะฝันฝันว่าสิมาเฮ็ดมาสร้างให้ไปอัน
เอาไปเอามา
อันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดสิบสามบาท
ค่ะ
โอ้เอาไปเอามารุดสาม
อ๋อค่ะ
อืม
ตัวแล้วเนาะพี่น้องถามไปถามมาแม่เพิ่นรุดให้สามตัวซ้ำมันว่าสิรอไปอีกมือหนึ่งวันที่สิบห้า
รุดสามตัวแล้วอืม
โอ้ยจังใดก็อย่าลืมไปหาแม่เด้อล่ะเด
จังไดก็
จะไป้ลูก
อไป
ไปคือเก่า
สิไปอยู่แม่
ไป
ค่ะแม่
ไป
ไปคือ
ไปคือ
อีหลี
เก่า
เก่า
ไป
ค่ะ ไปแม่
ไปหาช่องทางมุตูละวัดนี้มันเป็นวัดในป่าในโคกในดงพุ่นน่ะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
หาไปหม้องถูกภูมิเพิ่นหาเพิ่นให้ร่ำให้รวยถูกรางวัลที่หนึ่งนั่นเด้
ค่ะ สาธุแม่
สาธุเด้อล่ะเด้อ
สาธุค่ะแม่
จ้ะ
ไปไปไป
วันนี้แม่ให้ก็ให้ออเดิร์ฟเนาะค่ะเนาะออเดิร์ฟมา
จ้าสาธุสาธ
ปาสิได้อยู่สองตัวได้มาแล้วสามตัวนะคะ
ุ
ค่ะ
แปดสาม
มันถือกับเลขอัน รถไถอันพี่อ้ายพร้อมเพิ่นได้นี่เพิ่นฝันน่ะฝันแม่ฝันน่ะไปฮอดเอ้าเลขเจ้าคือ831อิหยังข้อยฝันว่าซั่น
ค่ะ
อืมตรงอีก
ตรงเลขรถเพิ่นป้ายบักใหญ่แต่ว่ามุดหนูไปมันน่ะมันดอกเสนดอก
จ้ะ ค่ะ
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 จ้า
อยู่ในวัดเลยบ่ค่ะแม่อยู่ในวัดเลยแม่นบ่
อยู่วัดอยู่เดินวัดเพิ่นแหล้วเพิ่นเป็นวัดใหม่
วัดนั่นเพิ่นวัดชื่อหยังคะแม่
บ่ทันได้มีชื่อเพิ่งสิถวายอันวันที่
บ่มีชื่อ
อ๋อ
อืม
15นี่เพิ่นก็สิเปิดเป็นก็สิเป็น
ก็คือ
โอ้เปิดวัดใหม่แม่นบ่แม่โอ้เปิดวัดใหม่
สำนักสงฆ์ใช่ วัดใหม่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 
ไม่
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะลูก
เอาคือหลายแท้คือมาให้เพิ่นหลายแท้บัดนี้
บังข้าวหลามเนี่ย
โอ้บัง เอาหลังใหญ่เนาะค่ะเนาะหลังใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งน้อยค่ะบัดนี้ทั้งใหญ่ทั้งน้อย
ค่ะ
อ่ะให้ให้ให้อี
นะคะ
เอาว่าพี่
พ่อกับ
วัดนี้อั่นก็บ่เป็นตาประมาทเพิ่นคือกันล่ะเพิ่นก็ให้ถูกอยู่วัดเฮานี่
ใช่
อืม
วัดนี้เดี๋ยวนี้นี่
เอาเอา
อืม
แม่เจ้าแม่ตะเคียนเพิ่นก็พุ่นน่ะเห็นบ่เพิ่นมาให้โชคให้ลาภคือกันนั่นล่ะปู่เฮา
ทายยัง
ได้ของฝาก
ก็ได้
แม่ตะเคียนเมื่อกี้ลูกก็เห็นได้
ปู่เฮา
ใช่ได้ของฝาก
แม่
เพราะว่าอยู่บนรถมันก็มีอยู่
แม่มาแม่มามื้อแรกแม่แฮ่งเห็นอัน
แม่เห็นอีหยัง
51 ตัวมื้อนั้นน่ะงวดงวดมาแรกแรกมันออก
อืม
โอ
ค่ะ
57 แม่เห็
ค่ะ
้
น51 เลขมันออก57งวดนั้นน่ะ
ค่ะ
โอ้เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดเลขตัวเดียวกัน
จักแล้วก็ว่าหนึ่งก็หนึ่งมาหาก็หาตัวเนาะ
งวดงวดนี้แม่ไปซ่องไปค่ะ
เออบ่ไปจักเที่ย
บ้านไปจะเทือตะ
ค่ะ
เออ
พุ่นเหรอค่ะ
บ่บ่ไปจักเทื่ออั่นไปก็ขึ้นไปเทิง
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ๆก็มาแต่งจังหันก็เมือบัดนี้
ค่ะ
จ้ะ
มันแดด
ขึ้นไปเทิงๆนี่แม่เห็นตัวดีว่าแม่
บ่บ่แม่บ่เอาตัวนี้แม่ฝันเอายังว่า
บ่แม่แม่บ่ซองแม่ฟันเอาอย่างเดียว
แม่ฝันเอาเป็นคุณแม่ฝันแม่นเลยเนาะแม่
ฝันเอา ฝันแม่น
ค่ะ คุณแม่อีท
ไม่
ถูกมาแล้วสี่งวดงวดนี้งวดที่หาเนาะแม่เนาะ
ฝันแม่น
สามหนึ่งบ่
ค่ะ
โอ้คันบ่
บอกที่ว่าที่แม่ถูกติดต่อกันมานี่
สี่งวด
สี่งวด
สี่งวดนี่งวดที่สี่เนาะแม่เนาะ
สี่งวดค่ะ
งวด
ฮึ
งวดที่หา
งวดที่ห้าตัวนี้
งวดที่ห้าโอ้งวดที่ห้า
จ้ะ
วันนี้งวดที่ห้าถูกต่อมาแล้วสี่งวดติดเนาะค่ะเนาะ
สี่งวดติด
โอ้เขาคือสิดังแท้บัดนี้
เอาดังก็บ่เป็นหยังแม่คุณแม่
โอ้ยเพิ่นก็แม่ ดัง
ลูกก็สิได้มีหมองไปหมองมาหาแม่ตัวนักลูกก็สิได้ไปหาแม่เนาะแม่เนาะ
ปาด แม่นอยู่สาธุสาธุเด้อให้ออก
บัดนี้ก็สินำ
สิได้ไปมา
ให้
ฮอดแม่
หาสู่กัน
ออก
ฮอดบ้าน
เนาะแม่เนาะ
ให้ออกให้
พุ่นล่ะค่ะ
อ่า
ลูกเต้ามี
บัดนี้
ค่ะ
อนาคตสดใสเด้อสาธุ
สา ธุแม่ให้ลูกได้เกิดได้บุญ
สาธุอัน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ได้
ค่ะ
ให้ถูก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 หลายๆให้คนถูกให้คนเข้าไปเบิ่งไป
ค่ะ
คน
ชมหลาย
สามบ้านซาหาบ้านลือเนาะแม่เนาะ
สาธุ
ๆใช่สิบรรษาหาบ้านลือ
ค่ะ
เอาอันหมู่โตอั่นเฮ็ดจั่งใดจั่งจั่งได้มานี่ ไปรู้จักอยู่ไส
ลูกก็อันมาลูกก็มาตลอดละแม่แต่บางเที่ยวลูกก็เว้นงวดหนึงจังสินะบ่ได้เข้ามาจัง
อื มก็เลยชวนหมู่มาอืม
บ่ได้เขา
ซี่ไหมคะ
อืม
มาประจำอะค่ะแม่
ก็มาประจำก็มาอัน
มา มาอยู่
บางเที่ยก็มา
ถ้ามี
ที่จริง
กินข้าว
งานส่วนหลาย
บ่ที่จริงออกไปเนี่ยหมู่โตไปไปหม้องว่านซะก่อนก็ได้ค่อยไปพู้นใกล้ๆนี่
เนาะ เฮา
อืม
หมู่โตเออไปนี่ก่อนแล้วก็ค่อยมาทางกลับ
ไปนี่ก่อนบ่ ค่อยขึ้น
แล้วก็เมือเลย
วัดหมองเว้านะ
อืม
วัดอันท่าเนาะ
เลยเมือเลย อันนี้มันใกล้ใกล้ๆออกไปนี่ก็แม่นแล้วแหม
อืม
บ่
จ้ะ
น้องก็ต้องไปสั่นแล้วเนาะค่ะแม่กะแม่ก็ให้แนวทางมาแล้วนะคะสำหรับ
จ้า จ้า
FC เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณแม่อีทหลาย
ค่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
สวัสดี
ที่ให้
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แนวทางมา
คุณแม่ค่ะ
สาธุสาธุจ้
ขอบคุณค่ะเดี๋ยววันที่
ค่ะค่
า
สิบห้าพวกลูกก็สินำไป
ะ
จ้า
คือเก่าอะค่ะ
ค่ะ
เพื่อไปเอาตัวดีตัวโศกตัว
จ้า
ตัวดี
มานะแม่อีก
เนาะไป
จ้
คือเก่านะ
อัน
า
แม่เนาะ
ถวายกุฏิกับคุณแม่เผื่อมีโชคเนาะกับคุณแม่เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า ใช่ จ้า
ค่ะค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของแม่อีทฝันแม่นเนาะค่ะแม่อีทก็ได้ให้แนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะก็มาเจอแม่อีทเนาะค่ะพี่น้องแม่อีทก็ฝันแม่นให้มีแนวทางฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยนี่ค่ะแม่อีทก็เข้ามาแล้วสี่งวดเนาะค่ะนี่เป็นงวดที่ห้าเด้อพี่น้องค่ะ นี่เป็นงวดที่ห้าเนาะค่ะ ก็อย่าพลาดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ติดตามไว้เนาะค่ะ เห็นลอตเตอรี่ก็เสี่ยงไว้เด้อพี่น้องจิเสี่ยงหยิบเสี่ยงไว้เนาะค่ะเผื่อมีโชคมีชัยกับแม่อีทเนาะค่ะ ค่ะแม่อิดกับฝันแม่นเนาะค่ะนี่ก็เป็นงวดที่ห้าแล้วถูกมาสี่งวดติดเนาะค่ะนี่ก็เป็นงวดที่ห้าพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอแนวทางเนาะค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะก็ขอฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อจะมี คลิปเด็ดๆฝากพี่น้อง FC เนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ